สวัสดียามเย็นอีกรอบฮะวันนี้ ตอนนี้ก็ได้เวลา ที่ กลับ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 นะฮะ โอ้ ก็วันนี้ก็มีอะไรที่แบบ ไม่ค่อยตื่นเต้นนะฮะไม่ค่อยตื่นเต้นแต่ก็ มีความรู้สึกแบบดีๆนะฮะ ให้กันและกันเนาะนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะ อะไรที่ ชีวิตของคนเราเนาะต้องดิ้นรนกันต่อเนาะนะฮะแล้วก็มีอะไรเราก็ นะฮะอะไรที่ไม่เข้าใจเราหา แล้วก็ สร้างความเข้าใจกันเนาะนะฮะเพราะว่า ชีวิตของคนเรามันต้องเดินหน้าต่อนะฮะเดินหน้าต่อไป ไม่มีใครย่ำอยู่กับที่เนาะนะฮะ อะไรก็แล้วแต่ที่ทำไปแล้วมันสบายใจนะเราก็ทำ เนาะ ทำไป คนเราพอมันสบายใจแล้วอะไรๆมันก็ดีขึ้นเนาะนะครับตรงนี้ นะครับ ใครที่คิดท้อถอยนะฮะหรือว่าเหนื่อยล้าอะไรนะ เราจง ลุกขึ้นมายิ้มต่อสู้กับการงานหรือกับปัญหาต่างๆนะฮะ เราอย่าไปมองบางสิ่งบางอย่างเราก็จะมองแบบ โลกฟ้าไอ้โลกแคบเกินไปเนาะนะ เติมลมนิดนึง มีนิดอะเยอะเลยแหละ เรียบร้อยนะฮะ ไม่รู้ก็เติมเท่าไหร่อะแต่ผมเติมแค่นะ เคยเติมแบบ51เนาะเวลาเรา เพราะว่าเราก็ไม่รู้ บางคนก็บอกว่าเติม 40เนาะแต่ของเราแบบ เติมแบบเผื่อไว้เนาะเผื่อไว้เพราะว่า เวลามันทุกของ เนาะ แต่บางคนก็บอกไม่ต้องก็ได้ ไม่ต้องถึงก็ได้ แต่เวลาเราขับรถนะบางที ยังไงล่ะ ไม่ถูก เดี๋ยวส่วนมากผมก็จะเผื่อไว้อะเนาะนะฮะ เผื่อในการแบบ ทุกของหนัก เขาบอกว่าอากาศร้อนนะฮะ ให้เติมลมแบบ ให้เต็มพิกัดไว้ นะฮะ หน้าฝน ให้เติมลมอ่อนไว้นะฮะ ให้เติมลมอ่อนไว้หน้าฝนหมายถึงว่าให้ยางได้เกาะถนนนะฮะไม่ให้ลื่นนะ แต่หน้าร้อนเนี่ยเขาให้เติมยางให้แข็งไว้นะฮะเพราะว่ามัน อากาศมันร้อนนะฮะ ไม่รู้นะเห็นก็ว่างั้นนะ <laughs> นะฮะ เพราะว่ายางมันแบนเร็ว เนาะนะฮะยางมันแบนเร็ว สวัสดีนะครับพี่ๆทุกท่านนะฮะสวัสดีครับ อะไรไม่เข้าใจเราก็ต้องทำความให้เข้าใจ อะไรที่เข้าใจแล้วเราก็ทำความเข้าใจให้มากขึ้นนะฮะอะไรอะไรมันจะได้ดี นั่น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  เมื่อเช้านี่ตรงนี้นะฮะแยกนี้แหละนะ ผมว่าแล้วรถหวอมาจากไหนเมื่อเช้า จากตรงนี้แหละครับเพราะว่า มีรอย ของวันนี้นะแล้วก็จุดสี่แยกนะ ที่หนึ่งอันนี้สองที่ละที่เห็น ครับเราก็ให้ระมัดระวังนะฮะให้ระมัดระวังนะ แต่คนเราความเผลอเลอ มัน มีกันอยู่แล้วเนาะ ความเผลอเลอมีกันทุกคนนะฮะ แต่ทำยังไงเราจะ ไม่ให้ตัวเราเผลอเลอจนเกินไปเนาะ เพราะความเผลอเลอเนี่ยทำให้เราแบบ ไงอะ เกิดอันตรายได้นะฮะเกิดอันตรายได้ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาช่วงแบบ ที่จะ ที่คนจะเลิกงานนะฮะแล้วก็ บรรยากาศ เลิกงานแล้วกลับบ้านแล้ว ข้างทางก็มีดอกไม้ที่สวย นะ เหน็ดเหนื่อย สวัสดีขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะฮะที่เข้ามา ตอบคอมเมนต์นะฮะด้านหลังบ้านเนาะขอบคุณมากๆนะครับพี่เนาะ นะฮะ มีอะไรเราก็คุยกันเนาะทิ้งไว้ด้านหลังก็ได้หลังบ้านนะฮะ คือมิตรภาพที่ดีนะฮะ พี่ๆน้องๆนะฮะพี่ๆทุกท่านนะครับ ความเข้าใจซึ่งกันและกันนะฮะ เป็นสิ่งสวยงาม นี่วันนี้วันพฤหัสวันนี้วันพุธใช่ไหมถูกไหม พรุ่งนี้ ก็มีตลาดนัด วันนี้ถนนเราโล่งนะฮะโล่ง ไม่เหมือนบาง ไม่เหมือนวันจันทร์ โอ้โหรถมาจากไหนไม่รู้ เยอะนะครับ โล่งโจ้งดีแท้ โล่งโจ้งหลายเด้อ โล่งโจ้งแบบ หน้าหลับในอ่ะ <laughs> นะฮะ โล่งโจ้งเหมือนหน้าหลับในนะฮะ <laughs> เพราะอะไรเพราะว่าการขับรถบางทีนะ พอไม่มีรถหรือรถไม่ติดอะไรนะมันทำให้สมองเราไม่ทำงานเนาะ สมองเรามันไอ้นี่ไปไม่สั่งงานก็เลยทำให้ สมองเราเนี่ยได้พักผ่อนฮะแต่มันจะหลับในนะฮะ <laughs> ถนนเรียบๆนะฮะรถไม่ค่อยจะมีนะโอ้หลับในดีนักเลยนะฮะ <laughs> ตอนนี้เรากำลังข้ามแม่น้ำ บางปะกง ใครยาวสักคันไหมเนี่ย นะฮะข้างหน้า แม่น้ำบางปะกงแหล่งชีวิตนะฮะ อันนี้เป็นสะพานใหม่นะฮะสร้างเสร็จแล้วนะ แม่น้ำบางปะกงแหล่งชีวิต ตอนนี้เพิ่งจะ2 โมงนะจะ3 โมงแล้วนะ ตอนนี้หลีกเลี่ยงการจราจรติดขัดนะฮะ มาเส้นนี้ เดี๋ยวจะไปโผล่เส้นนู้น เราก็หลีกเลี่ยงได้เราก็หลีกเลี่ยงนะฮะ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เรียกรถติด <laughs> นะฮะ หลีกเลี่ยงก่อนเนาะ <laughs> เจริญขึ้นเยอะนะฮะเริ่มเข้มขึ้นเยอะนะ หลีกเลี่ยงการจราจรหลีกเลี่ยงจริงๆฮะรถไม่มีวิ่งสักคัน <laughs> เออ <laughs> รถไม่มีวิ่งสักคันเลยนะฮะ ช่างดีแท้นะฮะ ช่างดีอะไรขนาดนี้นะฮะ ถนนเลี่ยมนะ ถนน เลี่ยมนะฮะรถสักคันยังไม่มีเลย ดีแท้ช่างดีแท้นะฮะ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะฮะขอบคุณพี่ทุกท่านนะฮะ บ๊ายบายไม่มีสาระอะไรละครับคลิปนี้ <laughs>